สวัสดีคุณยาย
สวัสดีจ้า
โอ้ย ยายเอ้ย ยากหลายวังหันบ่ได้ติดตามคุณยาย เลขประกบคุณยายเข้าบ่แม่นติ
เข้าเลยเนาะ
โอ้ย นั่นดิ
อืม
บ่ได้มาเฮ็ดจะมันค่ายาก
หกสี่สี่หกก็เข้าเลยเนาะ
หกสี่สี่หก
เรียกมาหกกับอันมาเรียกมาหกกับมาแปดบางหัน
เลขประกบคู่เข้าแล้วแม่นบ่วังหัน
เข้าแล้วเรียกประกบคู่ก็เข้าคือกั้น
เข้าโอ ย เสียดายบ่ได้ลงให้ เอฟ ซีเอฟ
อัน
ซี ก็ถามหา
จักแล้ว หนูหันบ่มาลงเนาะหนูจักไปสู่ไสหนูหันบ่มาลงมาเว้า
บ่ว่างคุณยายบ่ได้อยู่
เฮ้ย
ไปต่างจังหวัดบ่ได้มาหาคุณยายผันบ่มีอันนี้บ่ได้โทรหากัน
หนูบ่มา
ก็เลยบ่ได้มาบ่ได้เฮ็ด
หนูบ่มาเฮ็ด
โอ้
เข้าอยู่
บัดนี้ บัดนี้งวดนี้ก็สิเข้าคือเก่าหั่นล่ะคุณยายวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่ แต่ว่าก็สิอั่นเอาอั่นเอาเลขวิ่งหั่นล่ะก่อน เลขวิ่งคุณยายได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้ตัวใดล่ะคุณยาย
ได้แปดกับหนึ่ง
แปดกับหนึ่งบ่งวดนี้
กา
อืมให้มันได้เข้าคือเก่าเด้อเดี๋ยวแต่ว่าเลขเลขประกบหั่นจังสิมาเอาอีกเด้อคุณยายสิบ่พลาดคือว่างหันดอกสิมาเอาอยู่
กากา
คุณยายโชว์เลขอันที่เฮ็ดวิเลขตัววิ่งให้แน่จ้ะได้จะเขียนไว้อยู่บ่
เขียนไว้แล้วเรียกออกแม่ก็โอ้หมากินน้ำหมาเรียกออกแม่ก็เฮ็ดรูดเฮ็ดไว้เรียกวิ่ง
ตัวใดเนาะค่ะ เอาโชว์ให้คุณยายโชว์ให้เบิ่งแน่
ตัวนี้แหละ
วิ่ง เลขวิ่งนี่เนาะ
จ้าเลขวิ่ง
วิ่งบนวิ่งล่างได้เบิด
ทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างหันละ
โอ
ไปมักอะ
้เอา เอฟ ซีเบิ่งเอาติดตามคุณยายเด้
ลองเบิงบ่เชื่อไปเอาไปลองเบิงบ่เชื่อว่ามันถือใจผู้ที่มักผู้ที่บ่มักกะผ่านไปเพื่อมันถือใจกะเอา
อ ใจแล้ว เอาขอบคุณคุณยายเด้อค่ะ
ซื้อไป
ขอบคุณคุณยายมันหมานเด้อจ้าโศกๆมันหมานคือกัน
จ้ามันหมานเด้อโชคๆมันหมานให้มันเข้าอีกคือเก่าให้ได้ผู้ที่มักก็ได้
เข้าสู่งวดเลขวิ่งนี่มันเข้าสู่งวดอยู่
อืมผู้ที่มักผู้ที่ซื้อก็ให้ได้มาสมความมุ่งมา่ปรารถนา
จ้ะ สาธุ